ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องนนเน่ Channel กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ คือคอมผมมีเสียงนะแล้วผมมาถ่ายแบบที่มีชื่อว่า Rebirth Champion นะครับ ก็
Trigger Simulator
ไม่ใช่ละ ทีนี้ก็มั่วนะครับ คือหายไปหลายวันเลยก็เพราะว่าผมไปนั่งเปิด Huge Pixel Cat อยู่ใช่ไหมเจ๊
แต่เปิดไม่ได้อะ
ใช่ ฟาร์มเงินเป็นหลัก trillion เลยอะ1 สัปดาห์เปิดไม่ได้เลย
ช็อกโกแลตอร่อยมากค่ะ
โอ๊ย mythic อีกแล้ว นี่ผม AFK ไป5 นาทีนะ
นนท์
ว่า
ช็อกโกแลตหมดแล้วนะ
ก็คือ mythic ตัวนี้ผมจะมาเปิดตู้นี้เพราะว่ามัน น่าจะเป็นตู้ที่Secret ออกง่ายที่สุดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นะ เดี๋ยวผมขอ warp ไปดูที่ teleport ไม่ใช่ warp ไปที่ space นะครับ มันไปดูที่ Pet Index Pet Index จากที่ผมดูมาเนี่ย ตู้อื่นมันก็มี mythic นะ แต่ว่าตู้นี้มี Secret อยู่ ผมว่ามันน่าจะออกง่ายที่สุด และนี่ผมก็ลืมดูเขาว่า ไอ้เจ้า 50M Event เนี่ย คือตัว Secret มันเป็นตัวที่รองมาจาก Mysterious เลย 60M Secret นะ ผมก็เพิ่งรู้อ่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยไอตัวแดงๆเนี่ยที่ผมเปิดได้ คือผมเปิดได้ตัวที่15หรือเปล่าจำไม่ได้ อยู่ในคลิปนี่แหละครับ โอ้อันนี้คือเคยเล่นแล้วนะ 10M Event คือเปิดได้แค่ Legend Mythic ไม่เคยได้เลย นี่คือเป็น season ผมซึ่งผมไม่ได้สะสมเป็นคอลเลกชันอะไรเลยนะ Basic ตู้ basic นี่คือมันมี mythic ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมไปดูก่อน basic คือตู้ สปอร์ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอ้แหลกแหลก ตู้ไหนที่มีเป็ด ยังไง
นนท์
ว่า
อร่อยไหม
ไม่ เห็นในตู้มันมี mythic ไม่รู้มีจริงไหมนะครับ55บวก35ได้เท่ากับ90โอ้ย ตู้นี้น่าจะไม่มี mythic หรือมันก็ bug นี่แหละครับสักอย่างหนึ่ง ผมจะไปเปิด mythic ตู้ที่ผมยังไม่เคยเปิดมาเลยนะครับ นี่เปิดเยอะมาก มาขอดูตัวมันหน่อยสิ เท่ไหม นี่เต็มเลย Desert Monster โอ้เป็น เหมือน ไฟอะครับ แต่ว่าไม่น่าใช่ไฟ ลองใส่แบบ full team ดูเนาะ full team Desert Monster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  อ๋อเท่อยู่ เนี่ยตัวนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะแต่ว่ามันคือ ไอ้ mythic ตัวใหม่นี้มันแบบว่าพลัง มันก็ถึงกับตัวนี้นะซึ่งตัวใหญ่มากโอ้โห game pass ผมไม่ได้ซื้อเลยนะผม free to win ไป ตรงนี้ผมยังเปิด mythic ไม่ได้แล้ว ไม่ 0.3 มาลองเปิดดู สิ่งชัดเจ๋ว ตอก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  ตอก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  มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา speed time เย่ Mythic มาแล้วเร็วมาก ชื่ออะไรตัวนี้ เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า Mythic King Crab King Crab King Crab ตัวไหนแล้ว King Crab นี่ไง รูปร่างหน้าตาหน่อยวู้ ผมชอบหน้าตาของสัตว์เลี้ยงแบบนี้มากเลยมันดูน่ารักดี ไปเปิดโอ้โหแหลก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  ตู้ต่อไปก็คืออะไรหลังจาก Beach Atlantic เปิดแล้วเปิดแล้ว Winter ไม่แน่ใจว่าเปิดยังนะครับ Winter Sea Monster ไม่ใช่แล้ว Winter นี่ก่อนเฮ้ย Ice Dragon Ice เดี๋ยวที่ Ice Dragon หรือเปล่า ทำไมผมมีตัวนี้เหรอ Ice Dragon มีปีกสองข้างสั้นๆ ใช่นะครับใช่ เคตู้ต่อไป ตู้นี้ก็เปิดได้แล้วอะไรนะแอตแลนติส ชื่ออะไรแล้วครับแอตแลนติสจำไม่ได้ นี่ไง Sea Monster Desert Monster โอ้โหตัวนี้เยอะมากทำ เมคเป็นตัว Toxic Desert Monster ฉบับ Toxic เดี๋ยวดิ ผมใส่ผิด อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดูผิดแล้ว ต่อไป Desert Winter แล้ว Volcano ชื่ออะไร เฮ้ยชื่ออะไร เป็นตัวยังไง Volcano คือตรงนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์ออกง่ายกว่านะครับ เป็นอย่างนี้ หาดูก่อน Hell Overload ไม่ใช่ Desert Monster Desert Monster ยังนะครับ มาเปิดกัน 0.114 ไปครับ Mythic ตัวนี้เปิดยากมากเลยครับ ผมเปิดมาเกือบ200 ฟองแล้ว ผมเปิดมา200 ฟองแล้วยังไม่ได้เลยครับ210 ฟองแล้ว คือเดี๋ยวยังไงผมก็ต่อ part 2ได้นะครับ เพราะช่วงนี้เป็นโรงเรียนปิดยาวนะครับ พรุ่งนี้ไปวันหนึ่ง regen คือจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
นี่
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Non Nade Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วคือตัวนี้ 10% จากตู้ 299 Robux ก็คือตัวนี้ อ๋อ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บาย